สวัสดีครับ พบกับส่องกราฟหุ้นวันละห้าตัวและสแกนหุ้น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ เรามาเริ่มนะครับ เริ่มดูกราฟหุ้น ตัวที่หนึ่งกันเลยเนาะ ตัวที่หนึ่งนะครับ มาดูกราฟหุ้นตัวที่หนึ่ง อ่ะมาดูกราฟหุ้นตัวที่หนึ่งมาดูตัวนี้นะครับ มาดูตัว AMANAH นะครับ ตัว AMANAH เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้พูดนานแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนรู้สึกจะพูดบ่อยอยู่นะครับ ตัว AMANAH แล้วก็เว้นช่วงไปนานมากนะครับ วันนี้ได้ได้เวลานะครับ ที่จะกลับมาส่องกราฟตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ตัว AMANAH เนาะ ตัว AMANAH นะครับ ตัว AMANAH อ่าก็มาดูกราฟภาพรวมก่อนเนาะ กราฟภาพรวมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะหน้าตานะฮะอันนี้เป็น time frame day ปกตินะฮะ ธุรกิจของเขาก็ประกอบธุรกิจให้เช่าซื้อนะครับ อันนี้ก็ detail รายละเอียดที่ดูจากในเว็บนะครับในเว็บของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็เขามีเพียงเท่านี้นะฮะ อ่ะก็มาดูในส่วนของกราฟกันนะฮะ ต้องบอกนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า AMANAH นะครับ เป็นกราฟหุ้นที่ สายเป็นกราฟหุ้นสายเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากตำแหน่งปัจจุบันนะฮะ ก็ยังถือว่าวิ่งนะครับ วิ่งขึ้นมาอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็การวิ่งของเขานะครับ จะมาเป็น จังหวะนะครับ เป็นจังหวะจังหวะนะครับ จะมีจังหวะที่ระเบิดแรงนะครับ พักตัวนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ปรับย่อนะครับ แล้วก็ระเบิดขึ้นใหม่นะครับ อ่า เห็นไหมระเบิดขึ้นใหม่แล้วก็พักตัวนะครับ พักตัวแล้วก็ปรับย่อนะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นนะครับ อ่ะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถือว่า ถ้าเรามองจากช่วงหลังสุดเลยนะครับ ถือว่า เขา มี story หรือมีลักษณะนิสัยของหุ้น ตัวนี้นะครับ หุ้นตัวนี้เขามีลักษณะนิสัยแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับ สายเก็งกำไรก็น่าจะคุ้นเคยดีนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าณตอนนี้ AMANAH นะครับ ถ้าดูในช่วง สามวันหลังนะครับ จะเป็นช่วงของการ rebound เด้งขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับ rebound เด้งขึ้น high สูงสุดอยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่ง ตรงกับตำแหน่งแท่งเทียนตรงนี้นะครับ คือเท่ากันนะครับ high สูงสุดคือ หกจุดเก้า นะครับ แสดงว่า หกจุดเก้า นะครับ เป็นแนวต้านนะฮะ แสดงว่า หกจุดเก้า เป็นแนวต้านอยู่ในตอนนี้นะฮะ อ่าส่วนแนวรับในตอนนี้นะครับ แนวรับในตอนนี้น่าจะอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ อ่าตอนนี้ราคาปิด หกจุดห้าห้า เนาะ แนวรับน่าจะอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ แถวบริเวณ หกจุดสี่ศูนย์ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับ หกจุดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นแนวบริเวณด้านนี้นะฮะ ก็คือแถวหกบาทนะฮะ หกจุดสี่ศูนย์ แล้วก็หกบาทนะครับเป็นแนวรับตอนนี้ แนวต้านคือ หกจุดเก้าศูนย์ นั่นเองนะฮะทรงตอนนี้ถือเป็นถือว่าเป็นช่วงในการ rebound ขึ้นอยู่นะครับทรงตอนนี้ ก็เลยคิดว่ายังจะได้ลุ้นต่ออยู่นะครับยังจะได้ลุ้นต่ออยู่ คือ ถ้านะครับถ้ายังสามารถยืนเหนือราคา หกจุดสอง เอ่อขออภัยนะครับถ้ายังสามารถยืนเหนือราคา หกจุดสี่ศูนย์ ได้นะครับถ้ายังยืนเหนือราคา หกจุดสี่ศูนย์ ได้ จากนี้ไปนะครับแสดงว่าแนวต้าน หกจุดเก้าศูนย์ นะ เดี๋ยวต้องทะลุแน่นอนนะครับแล้วไปทดสอบที่ เจ็ดจุดห้า ต่อนะฮะ ในแนวต้านถัดไปนะครับ อ่า วางไว้ให้อย่างนี้นะครับ ดังนั้นนะครับภาพรวมของตัว AMANAH นะครับยังถือว่าโอเคอยู่นะครับยังถือว่าทรง ใช้ได้นะครับยังสวยงามอยู่นะครับสามารถที่จะ มองเป็น ช่วงเก็งกำไรได้อยู่นะครับแค่หาจังหวะเข้าซื้อให้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว AMANAH นะครับ ยังไงก็ลอง ดูแล้วกันนะครับลองเอาไปทำการบ้านต่อดูเนาะเพราะว่าภาพรวมยังไงก็ยังอยู่ใน แนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่า ภาพรวมเขาจะเห็นว่าเป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะขึ้นแล้วก็ขึ้นก็คือให้มองเป็นขาขึ้นนะครับองค์องค์รวมก็คือมองเป็นขาขึ้นถึงแม้จะเป็นรอบ พักย่ออะไรต่างๆนาแต่สุดท้ายเขาจะกลับขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงกลับขึ้นพอดีนะฮะอ่ะยังไงลองไปทำการบ้านต่อแล้วกัน มาดูตัวที่สองนะครับตัวที่สอง ตัวที่สองคือตัว True นะครับ ตัวที่สองมาดูหุ้น True กันนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่เคยได้ ตีเส้นไว้แล้วครั้งก่อนนะครับ True นะครับว่าตอนนี้กราฟเป็นอย่างไรเนาะก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับจากกราฟนะครับสำหรับ True ช่วงที่ตีเส้นอยู่ตอนนี้นะครับกราฟของ True อยู่ในช่วงเลือกทางนะครับยังอยู่ในช่วงเลือกทางอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงเลือกทางนะครับในทรงลักษณะแบบนี้นะครับก็คือทรง เพนแนนนั่นเองนะครับ ทรง ตัวธงนะครับธงปลายแหลมนี่นะฮะ ตอนนี้นะครับถ้าจะให้ดูนะครับจะเห็นว่าแท่งราคาช่วงหลังๆนะครับเป็นแท่งราคาอยู่ในช่วง rebound ขึ้นอยู่นะครับเป็นแท่งราคาของการอยู่ในช่วง rebound ขึ้นนะฮะดังนั้นนะครับถือว่า ตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เลือกทางแล้วแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่ายังอยู่ในรอบแบบ rebound ขึ้นหรือว่าถ้าติดแนวต้านก็จะกลับลงนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วง rebound หนีแนวรับนะครับอ่า ก็ตีไปว่าตอนนี้เป็นช่วง rebound หนีจากแนวรับ ขึ้นนะครับ ก็ต้องมาลุ้นแถวแนวต้านอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าแนวต้านทะลุนะครับแสดงว่าเขาเลือกทางขึ้นนะฮะ ถ้าแนวต้านยังไม่ผ่านอีกก็จะปรับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ลุ้นต่อนะครับ แต่สำหรับระยะใกล้ๆใกล้ๆแถวภายในอาทิตย์นี้นะครับ หรืออะไรประมาณนี้ครับ ไม่เกินสองอาทิตย์นะฮะ ยังอยู่ในรอบขึ้นอยู่นะครับ น่าจะค่อยๆยกตัวนะครับ แต่ว่าหลักๆคือยังอยู่ในรอบของรอบขึ้นนะครับ ขึ้นแบบไม่ใช่ขาขึ้นแบบไม่ใช่เลือกทางขาขึ้นนะ คือขึ้นอยู่ในกรอบของการเลือกทางนั่นเองนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็น sideway ในกรอบอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ถือว่าเป็น sideway ช่วง up นะฮะ อ่ะ อัน อันนี้ก็สามารถที่จะไปวางแผนทำการบ้านต่อได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ มองก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับ เป็นช่วง rebound ช่วงขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่ะก็มาดูนะครับ มาดูแนวรับแนวต้านกันนะครับ ว่าตอนนี้ True มีแนวรับแนวต้านตรงไหนบ้างนะฮะ ตอนนี้นะครับ True นะครับ True แนวรับนะครับ เอาแนวรับก่อนละกันนะฮะ แนวรับตอนนี้นะครับ แนวรับ แนวรับตอนนี้จะอยู่ที่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ขอดูดีๆก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับ แนวรับ เอาแนวรับเส้นนี้ก่อนนะครับ สามจุดสองสี่ นะครับ สามจุดสองสี่ เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ใกล้สุดก็น่าจะเป็น สามจุดสาม นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ปิดอยู่ที่ สามจุดสามสอง นะครับ ดังนั้นแนวรับจะเป็น ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับแนวรับนะครับ ตอนนี้นะฮะ แนวรับจะเป็น แนวรับจะเป็นอ่า สามจุด สามศูนย์ กับ สามจุดสองสี่ นะครับ อ่ะ ส่วนแนวต้านเนาะ แนวต้านนะครับ แนวต้าน แนวต้านตอนนี้จะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับ บริเวณ สามจุดสี่ นะครับ แถวๆ สามจุดสี่สอง นะฮะ แนวต้านตอนนี้จะอยู่แถวๆ สามจุดสี่สอง นะครับ อ่ะ ก็เอาแนวต้านหนึ่งแนวก่อนละกันนะครับ ถ้าผ่านก็น่าจะ ไปแนวอีกแนวหนึ่งก็คือแนวแนวนี้นะครับ สามจุดห้า นะครับ ประมาณ สามจุดห้า แนวต้านก็คือ สามจุดสี่สอง กับ สามจุดห้า นะครับ อ่ะ ก็ลองนำไปวางแผนทำการบ้านต่อดูแล้วกันนะครับสำหรับกราฟตัวนี้เนาะ อ่ะ ถ้าใครที่ สนใจก็ลองไปทำการบ้านต่อนะครับ อ่ะ มาดูตัวถัดไปกันเลยนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามมาดูหุ้น ตัวนี้นะครับ ตัว ไอ ซี เอ็น นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นกราฟหุ้น ไอ ซี เอ็น นะครับ กราฟหุ้น ไอ ซี เอ็น เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยนะครับ พอดีผม ลืมเพิ่มข้อมูลธุรกิจนะครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้ากันนะครับ รอบนี้เรามาดูแต่กราฟเนาะ อ่ะ ไอ ซี เอ็น นะครับมาดู กราฟตอนนี้นะครับถ้ามองช่วงหลังๆก็คือขาขึ้นนะครับ ถ้ามองนะช่วงหลังก็คือขาขึ้นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน time frame นิดนึงนะฮะว่า ไอ ซี เอ็น ถ้าเปลี่ยน time frame แล้วจะเห็นอะไรบ้างนะฮะ อ่าค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าเปลี่ยน time frame เป็น time frame week นะครับจะเห็นชัดเจนว่า ทรงนะครับเขาวิ่งในลักษณะเหมือนเป็นถ้วยหงายนะครับแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ เป็นทรงถ้วยหงายแต่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเนี่ยถ้าสมบูรณ์ต้องขึ้นมาถึงประมาณห้าบาทนะฮะ ถ้าสมบูรณ์จะต้องขึ้นมาถึงประมาณห้าบาทดังนั้นตอนนี้นะครับเขาเป็นขาขึ้นอยู่และน่าจะกำลังนะครับ ไต่ขึ้นไปหาห้าบาทในอนาคตนะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับที่มองมองไว้ก่อนนะฮะ สำหรับตัว ไอ ซี เอ็น นะครับถือว่าความน่าสนใจของตัวนี้ก็คือรูปทรงของถ้วยหงายนะครับที่ น่าจะมุ่งหน้าไปไปหาห้าบาทในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ เนาะยังมีอัพไซด์อีกเยอะเลยนะครับกว่าจะถึงห้าบาทนะครับอันนี้ก็เลยมองเป็นอนาคตไว้ก่อนนะครับ อ่ะพอเรา อ่าดูจากกราฟนะครับถ้าเป็นทรงถ้วยหงายน่าจะวิ่งไปที่ห้าบาท และอนาคตถ้าไปได้ขนาดห้าบาทจริงๆนะครับแล้วผ่านได้ด้วยก็จะมี new high แล้วก็จะมีเป้าหมายที่ไกลไปอีกนะครับอ่ะแต่อันนั้นยังไม่ต้องพูดถึงนะครับเอาแค่ ครบรอบของ pattern ถ้วยหงายก่อนนะครับก็คือห้าบาทนั่นเองนะในอนาคตนะครับ อ่ะเรามาดูกราฟ ช่วง time frame day ปกตินะครับจะเห็นว่า อ่าเดี๋ยวลบเส้นนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันนะครับ วันล่าสุดเลยนะครับทรงของเขาก็ยังคงเป็นทรงลักษณะเหมือนพัก rebound ขึ้นอยู่แล้วนะครับขึ้นสามวันต่อแล้วนะฮะ ดังนั้นทรงขาขึ้นยังไงมันก็ต้องเป็นขาขึ้นนะฮะถึงแม้มันจะมีพักตัวมันก็ต้องขึ้นนะฮะ ดังนั้นการการมองของ ไอ ซี เอ็น ตอนนี้ก็ยังคงเป็นมองแบบขาขึ้นต่อนะครับ คือมองแบบขาขึ้นต่อนะฮะ อ่ะพอมองเป็นขาขึ้นต่อก็มาดูกันนะครับตอนนี้แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ แนวรับนะครับคือภาพรวมมองเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนภาพแบบระยะสั้นๆไม่กี่วัน หรือว่า สองสาม วันอะไรประมาณนี้อาจจะมีโอกาสแบบพักตัวได้นะครับพักตัวได้แต่ว่าภาพรวมนะครับถ้าถือรอนะครับยังเป็นขาขึ้นแน่นอนนะฮะ อ่ะก็มาดูแนวรับกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับแนวรับนะครับจะมีแนวนี้นะฮะ แนว สามจุดแปด นะครับ แนวรับจะมีที่ สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด กับอีกแนวหนึ่งนะครับก็คือแนวนี้นะครับ สามจุดแปด กับ สามจุดหก หกแปด นะครับ อ่ะ สามจุดแปด กับ สามจุดหกแปด นะฮะอันนี้คือแนวรับนะครับส่วนแนวต้านเนาะ ส่วนแนวต้านจะเป็นแถวราคานี้นะครับแถวแถวราคา สี่จุด นะครับ สี่ สี่บาทแล้วก็ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ แนวต้านนะครับจะเป็น สี่บาทกับ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ อ่ะอันนี้เป็นแนวต้านนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ ICN นะครับถ้าใครสนใจก็ลอง นำไปทำการบ้านต่อดูนะครับผม อ่ะ ไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ มาดูตัว ต่อไปนะครับตัวที่สี่นะฮะ ตัวที่สี่มาดูตัวนี้ครับ ตัว ดี แท็ก นะครับ ตัวที่สี่มาดูตัว ดี แท็ก นะครับอ่ะตัว ดี แท็ก ก็ไม่ได้พูดนานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่า ยังคง เป็นการมองหรือ การวิเคราะห์แบบเดิมนะครับทั้งที่เคยพูดไปแล้วนะครับว่าเขาอยู่ในช่วงที่ถ้าเขาไม่หลุดแนวรับนะครับเขาจะเริ่มเด้ง เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ อ่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ดี แท็ก อยู่ในช่วง rebound ขึ้นนะครับหมายถึงว่า จากหลังจากที่เขานะครับทะลุเส้นสีเหลืองขึ้นนะครับเพื่อเพื่อยืนยันการเปลี่ยนแนวโน้มจากลงเป็นขึ้นนะครับ พอเขาขึ้นมาถึงราคา high ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า นะครับก็เกิดการปรับถอยลงมานะครับซึ่งลงมาทดสอบแถวๆบริเวณแนวรับที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับแล้วก็เริ่มเด้ง rebound นะครับแบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะครับเพราะว่า คือ เขาทะลุเลือกทางขึ้นแล้วเขาก็ปรับย่อลงมานะครับแล้วก็เด้งอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับจะเป็นรอบที่ไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับดังนั้นเชื่อว่ารอบนี้นะครับจะไปไกลกว่า สามสิบสี่บาทแน่นอนนะครับรอบนี้นะครับ จะไปไกลกว่าสามสิบสี่บาทแน่นอนนะครับ ดี แท็ก ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ดี แท็ก เนาะ อ่ะมุมมองทุกอย่างนะครับยังมองไปทางขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูนะครับมาดูว่าแนวรับแนวต้านมีตรงไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวลบเส้นให้ให้ดูแนวรับแนวต้านชัดๆนะ แนวรับแนวต้านตอนนี้นะครับอ่าตอนนี้ราคาปิดที่ สามสิบสองจุดสองห้า เนาะ แนวรับใกล้สุดจะเป็นแนวนี้นะครับแนวสามสิบสองบาทนะครับ แนวรับใกล้สุดจะเป็นสามสิบสองบาทนะครับ สามสิบสองบาท นะครับแล้วก็สามสิบเอ็ดบาทนะครับจะเป็นแนวรับเดิมนะครับสามสิบสองแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับส่วนแนวต้านนะฮะ ส่วนแนวต้านจะเป็นแนวนี้นะครับ เป็นแนวสามสิบสามนะฮะ ส่วนแนวต้านจะเป็นแนวสามสิบสามแล้วก็ สามสิบสี่จุดห้า นะครับประมาณนี้นะฮะ ซึ่งนะครับ คิดว่ารอบนี้นะครับรอบขึ้นรอบนี้น่าจะ ค่อยๆขึ้นไปจนไปมากกว่า สามสิบสี่จุดสองห้า ที่เป็นแนวต้านได้แน่นอนนะครับ คิดว่านะครับหรือว่าเอาง่ายๆนะครับเกินสามสิบสี่แน่นอนนะครับสำหรับช่วงนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดี แท็ก มาอัปเดตกันนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองนำไปทำการบ้านต่อดูนะครับผมสำหรับตัวนี้ มามาดูตัวสุดท้ายกันเลยนะครับตัวสุดท้ายขอจบด้วยหุ้นเก็งกำไรตัวนี้นะฮะ โซล่านะครับ มาดูโซล่านะครับอ่า มาจบที่หุ้นโซล่าแล้วกันเนาะ โซล่านะครับอันนี้กราฟภาพรวมของโซล่านะครับหลังจากที่เป็นขาลงมาก่อนแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ก็เป็นขาขึ้นมาได้พักใหญ่แล้วนะฮะถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ ธุรกิจของเขาก็คือผลิตและจำหน่ายแผงเซลล์แสงอาทิตย์นะครับแบบต่างๆนะฮะ อ่ะก็มาดูกราฟกันดีกว่านะฮะ คืออย่างนี้นะครับกราฟนะครับถ้าดูจาก เส้นที่ตีไว้ตอนนี้นะครับก็คืออยู่ในช่วงของการวิ่งขาขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับโซล่า ยิ่งนะครับวัน สองวันที่ผ่านมานะครับมีการ rebound ยกตัวยก low ขึ้นต่อก็แสดงว่า เขายังโอเคอยู่นะครับยังอยู่ในเทรนของขาขึ้นอยู่นั่นเองนะฮะ อ่ะสิ่งที่น่าสนใจของโซล่านะครับถ้าดูจากวันนี้นะครับวันที่เขาปิดวันนี้คือปิดที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าปิดเป็น อ่าถือว่าเป็น doji ทีเดียวนะครับเพราะว่า ราคาปิดราคาเปิดเท่ากันนะครับ แต่ว่าวันก่อนหน้าก็ถือว่ายก low ขึ้นมาได้นะครับเป็น rebound นะครับก็ คือถ้ามองจากจุดนี้นะครับมองจากจุดนี้เทียบกับจุดนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันแสดงว่าโซล่านะครับมีลุ้นนะครับถ้าดูจากอดีตของคลื่นนี้นะครับมาดูประกอบคลื่นนี้มีลุ้นนะครับถ้าพรุ่งนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้นะครับโซล่านะครับเปิดยก low แล้วก็เขียวนะครับเปิดยก low ก็คือ สูงไม่เห็นเอาง่ายๆคือพรุ่งนี้ไม่เห็นราคา หนึ่งจุดเก้า แล้วนะคือเปิดเขียวนะครับมีโอกาสไปต่อนะครับเหมือนแท่งนี้เลยนะฮะมีโอกาสขึ้นต่อนะก็คือ ยังไงก็เป็นสายซิ่งอยู่แล้วนะครับโซล่าเนาะถ้าขึ้นก็คงจะขึ้นแรงนะฮะ และภาพรวมก็เป็นขาขึ้นด้วยนะครับดังนั้นนะครับก็ยังคงมีมุมมองที่แบบว่าถ้าพรุ่งนี้เปิดเขียวแสดงว่านั่นแหละครับ ขึ้นต่อแน่นอนนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าไม่เขียวนะครับก็อาจจะมีการพักตัวลงมาสักอีกวันหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เขียวก็คงจะพักตัวลงมาสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะฮะ อ่ะอันนี้ สำหรับสายเก็งกำไรนะครับก็มีความน่าสนใจอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูนะครับแนวรับแนวต้านกันก่อนเนาะ แนวรับแนวต้านของตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ตรงไหนบ้างนะครับอ่าแนวแนวต้านก่อนแล้วกันนะครับ ผมมองแนวต้านจะอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับสองบาทนะครับประมาณสองบาท นะครับแนวต้านอยู่ที่อยู่ที่สองบาทนะครับแล้วก็ สองจุดสองศูนย์ นะฮะ แนวต้านนะครับส่วนแนวรับตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ แถวราคา แถวราคานี้นะครับแถวราคา หนึ่งจุดเก้า กับอีกแนวหนึ่งนะครับก็ เป็นแนวประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ หนึ่งจุดเก้า กับ หนึ่งจุดแปดสี่ จะเป็นแนวรับนะครับ หนึ่งจุดเก้า กับ หนึ่งจุดแปดสี่ จะเป็นแนวรับนะครับอ่า ดังนั้นนะฮะดังนั้นนะครับลองเอาไปทำกันบ้านต่อดูนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับสายเก็งกำไรน่าจะ เข้าท่าทีเดียวนะฮะอ่ะยังไงลองทำกันบ้านต่อดูเนาะ อ่ะมาในส่วนของสแกนหุ้นกันนะครับแต่ก่อนสแกนก็มาส่องกราฟเซตนิดนึงนะฮะ อ่ะมาส่องกราฟเซตนิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่าอันนี้ซูมเงินซูมมาดูเลยนะฮะ วันนี้นะครับเซตปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดศูนย์สี่ นะครับถือว่าปิดบริเวณแนวต้านนะครับใกล้ๆเลยนะครับเอาง่ายๆคือปิดปิดบริเวณแนวต้านเลยนะฮะ ดังนั้น จะต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ให้จับตาเลยนะครับวันวันพรุ่งนี้ให้จับตาเลยนะครับถ้าเซ็ตนะครับไม่ยืนนะครับไม่สามารถยืน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ได้นะครับให้เตรียมตัวในการพักตัวหรือย่อลงนั่นเองนะครับเซ็ตจะถอยลงนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ได้ วันพรุ่งนี้นะครับเซ็ตจะถอยลงและอาจจะปิดเป็นแท่งแดงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามารถยืน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ได้ไม่ว่าจะปิดเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงนะฮะ ถือว่าดีทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะนะครับจะไปต่อนะครับจะไปต่อเพื่อทดสอบถึง หนึ่งพันหกร้อย ต่อไปนะครับอันนี้ก็ ว่ากันในส่วนของกราฟเซตนะครับอ่ะยังไงลองไปลุ้นดูแล้วกันนะครับผม อ่ะมาดูในส่วนของมาดูในส่วนของสแกนหุ้นกันนะฮะ มาสแกนหุ้นในสูตรแรกเลยนะครับสูตร หุ้นเด็ดต้นทางนะครับวันนี้จะสแกนติดตัวไหนบ้างนะครับลองกดดูนะครับ หุ้นเด็ดต้นทางวันนี้ก็ไม่สามารถสแกนติด เลยสักตัวนะครับ อ่ะมาดูอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรหุ้นเด็ดขาขึ้น วันนี้หุ้นเด็ดขาขึ้นสแกนติดหลายตัวเหมือนกันนะครับก็มี บี ดี เอ็ม เอส นะครับมี ซี เอช จี นะครับมี ซี เอช จี มี ไอ ซี เอ็น นะครับ ไอ ซี เอ็น นี่ตรงกับที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะ มีตัว Comwell นะครับมีตัว โอ อาร์ ไอ นะครับมีตัว Rishi นะครับมีตัวไทยคมนะครับมีตัว ที พี เอ ซี นะครับมีตัว ที พี ไอ พี แอล นะมีตัว ที อาร์ ไอ ที เอ็น นะครับมีตัว ยู ที พี นะแล้วก็มีตัววิภาวดีนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น หุ้นสแกนนะครับจากสูตรหุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับยังไงก็ ถ้าสนใจยังไงก็ลองเอาไปทำกันบ้านต่อดูนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับกราฟนี้เออสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผม อ่ะยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ